ไม่ต้องโทรโกหกกูนะบอกเลย
ซื้อก้อยหอย
ไอ้เรื่องบางเรื่องอ่ะผมรู้ว่าพี่แบบ กูต้องเอามาใช้มั่งถามว่าทำเพื่อ เพื่ออะไรก่อน ทำเป็นคนปกติกรรมฐานมึงเนี่ยเกิด มึงไม่ปกติไม่ปกติตั้งแต่มึงลง story แล้ว
อืม
มึงไม่ปกติตั้งแต่มึงลง story แล้ว เพราะผมเคยลงอะไรผมก็ไม่เคยลงผมแค่ไปเที่ยวผมแค่ถ่ายรูปป้ายแค่นั้นเอง
ขอผักอันนี้หลายได้
ว่ากูไปเที่ยวแค่นี้นะ หยองหยองกูก็ไม่เคยใส่ให้โชว์ แต่กูใส่เดี๋ยวร้องจุกกัน
เอ้าก้อยหอยเด้อจ้ะ
ลืมลืมลืม
กูใส่เดี๋ยวร้องจุกกันเนี่ย
<laughs>
ปีนั้นเลยทวงคัก ชิ้นจะจับตะกวงไง ใส่ถั่วได้ใส่ถั่ว
ใส่ถ้วยจ้ะ ซิมไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูสำคัญ ไปไหนไป ไปไหนไปเรียนใช่ไหม ฮัลโหลค่ะ ค่ะ จ้า
ขอใส่น้ำปลาได้นิดหนึ่ง
ต้องถามตัวเองยัง
ใส่เลยค่ะ มักแบบใดใส่เลย
ฮะ อยู่ที่ร้านพี่หมีไง
อ่าสิบบาท
กำลังจะกลับพอดีโทรเตโทรมาเนี่ยเมื่อกี้บอกพี่หมีได้กลับแล้วนะเตเขาโทรมาเนี่ย
อ่ะ ฮ้อนเอาแห้งเลย ฝนสิตกทั้งพ่อเฮาบ่มื้อนี้
พี่หมี เรามีหนี้แกอยู่สี่ร้อยใช่ไหมเงินเงินเลี้ยงหมดยัง
ร้อย จ้ะ
พี่อยากกินเนี่ยตอนนี้กูอยากกิน อยากกิน